คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าช่วงนี้ค่ะ คนในวงการบันเทิงตัวท็อปของบ้านเรานะคะ พากันไปมัลดีฟเยอะมากแบบยกแก๊งเลยไม่ว่าจะเป็นแก๊ง รักร้าย หรือจะเป็นแก๊งของแก้มบุ๋มพี่พีทที่ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดกัน แล้วก็อีกแก๊งใหญ่ก็คืออั้มไมค์ปุ๊กลุก แล้วก็ผองเพื่อนที่แต่ละคนต้องบอกว่าพากันลงภาพแซ่บๆอวดหุ่นให้เราได้ติดตามกันผ่านทางโซเชียลนะคะ โอ้โหเรียกได้ว่าอยากจะไปด้วยเลยจริงๆค่ะ แล้วไม่กี่วันก่อนนะคะ เพิ่งจะมีการจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้กับพี่อั้มพัชราภาด้วยนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยคือลงรูปกันแบบรัวๆเลยค่ะ ความฮอตยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าล่าสุดหนุ่มไมค์ภัทรเดชค่ะ ออกมาอัพภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพคู่กับนางเอกสาวตัวท็อปตัวแม่ตัวมัมของวงการ พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าแบบคือหลายคนตกใจนะแคปชั่นอะไรเนี่ย บอกว่าเปิดตัวแฟน ฝากเป็นกำลังใจให้ความรักของเราด้วยนะครับ แต่คนตกใจแบบเฮ้ยเปิดตัวแฟนอะไร พร้อมกับอีโมจิแลบลิ้นทะเลนอีก งานนี้นะคะทำเอาโดนแซวกันยกใหญ่ค่ะ เพราะว่าสาวข้างกายเนี่ยไม่ใช่ปุ๊กลุกแบบที่หลายคนคาดเดา แต่เป็นพี่อั้มพัชราภา คู่นี้เขามีการหยอกเย้าแหย่กันเก่งมาก สงสัยจะต้องมีการจัดงานละครกันสักเรื่องแล้วค่ะ เคมีเข้ากันแบบสุดๆเลย ว่าแต่ว่าใครถ่ายรูปไปนะคะ ใช่หวานใจตัวจริงหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามค่ะ พี่อ้ำขาพบหมอด่วนๆเลยนะคะ ทั้งขาทั้งภูมิแพ้ ยังไงทางทีมข่าวไทยนิวเองเนี่ยก็ขอให้พี่อ้ำหายไวๆค่ะ